เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มีภารกิจที่สำคัญคือ การพัฒนาศักยภาพความพร้อม เพื่อรองรับการลงทุนใหม่ การส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในคลัสเตอร์อุตสาหกรรมเป้าหมาย และอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุน เพื่อให้เกิดการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืน โดยความพิเศษของการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี คือการให้สิทธิประโยชน์การลงทุนรูปแบบใหม่ ที่นักลงทุนสามารถเจรจาตกลงเงื่อนไขสิทธิประโยชน์ให้เหมาะสมกับโครงการที่จะลงทุน ซึ่งการให้สิทธิประโยชน์มากน้อยเพียงใด อี อี ซี จะคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ประเทศชาติได้รับเป็นสำคัญ เช่น มูลค่าเงินลงทุนจริงที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ การใช้ทรัพยากรในประเทศ หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่ออุตสาหกรรมในประเทศไทย ระดับเทคโนโลยีที่ใช้ในการประกอบกิจการ ความยั่งยืนของการดำเนินกิจการ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาและสนับสนุนชุมชนในพื้นที่ ทั้งนี้ สิทธิประโยชน์ อี อี ซี จะมีทั้งในรูปแบบของการยกเว้น หรือลดหย่อนภาษีอากร และในรูปแบบสิทธิประโยชน์พิเศษอย่างอื่น ที่จะอำนวยความสะดวกนักลงทุนในการดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสิทธิประโยชน์การลงทุน อี อี ซี ที่สำคัญได้แก่ ด้านภาษีอากร สิทธิในการได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุดถึง สิบห้า ปี สิทธิได้รับลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราปกติ สูงสุด สิบ ปี และสิทธิในการยกเว้นหรือลดหย่อนอากรศุลกากรสำหรับเครื่องจักรหรือวัตถุดิบเป็นต้น ด้านการอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุน อาทิ สิทธิในการนำคนต่างด้าวเข้ามาและอยู่อาศัยในราชอาณาจักร และสิทธิในการได้รับ Work Permit สิทธิในการถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพื่อดำเนินธุรกิจ สิทธิในการเช่าที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ระยะยาว สิทธิในการถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดเพื่อดำเนินธุรกิจและการอยู่อาศัย รวมถึงสิทธิในการได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตรา นอกจากนั้น นักลงทุนยังสามารถใช้บริการต่างๆ ผ่าน อี อี ซี One Stop Service หรือ อี อี ซี โอ เอส เอส เพื่อขออนุมัติ อนุญาต การยื่นคำขอประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้การดำเนินธุรกิจทำได้อย่างรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อี อี ซี พร้อมให้การสนับสนุนสิทธิประโยชน์ที่ครอบคลุมในทุกด้าน เพื่อให้นักลงทุนมีความมั่นใจในการดำเนินธุรกิจในพื้นที่ อี อี ซี อันจะนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป อี อี ซี เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์